สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้เราไม่ได้เข้าครัวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ได้นี่ ได้เมคคาเดเมียค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สั่งเมคคาเดเมียมาครึ่งกิโลนะคะ 500 กรัม 163 บาท บวกค่าส่ง เงิน 200 ทอน 7 บาทนะคะพี่น้องจ๋า สั่งมาครึ่งกิโลมากค่ะ แกะกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า แม่นุ่นก็เคยสั่งมาครั้งหนึ่งแล้ว คือติดใจนะคะ แกะเลยค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มันเป็นเมคคาเดเมียถั่วธัญพืชเพื่อสุขภาพเลยค่ะ นี่ค่ะ เทเลยค่ะ แม่นุ่นมากมักเสียงมันพี่น้อง เทเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เงิน 200 ทอน 7 บาทค่ะ ก็สิได้แมคคาเดเมีย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ การเฮ็ดคลิปกินนี่ วิธีที่ต้องหลายตัวพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็น นี่ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า หาในห้องกัน นี่ ในซองหนึ่งนะคะ เขาก็สิมีอาวุธให้เฮานำค่ะพี่น้องจ๋า ก็คือตัวนี้ค่ะ เราก็จะทำการโชว์เลยนะคะ นี่ เขาจะไอ้ผ้าคือใส่ที่ตัดมาให้เฮาแบบนี้ แล้วเฮาก็ใส่แนวแงะของเฮาเสียบเข้าไปแบบนี้พี่น้อง แล้วก็หมุนบิดนิดนึงนะคะ น่า ก็จะออกมาแบบนี้พี่น้อง แตกเลยนะคะ แม่อุ่นมักกินค่ะพี่น้องจ๋า มันจะคล้ายๆ บักบกบ้านเฮาพี่น้อง เขาจะตัดเป็นรูมาให้เราแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ที่เปิดเสียบเข้าไปแบบนี้กับบิดค่ะพี่น้อง บิดค่ะ นาน ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ซูมไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็มับเข้าให้ อร่อย น่ามัน ดังนี่ดีพี่น้อง นี่ค่ะ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ แล้วก็บิดนิดเดียวค่ะ บิดนิดเดียว น่ะ เห็นไหมพี่น้อง อร่อยค่ะ มีประโยชน์นะคะ มันเป็นถั่วธัญพืชเพื่อสุขภาพ แกะง่าย นี่ค่ะ เห็นปะเขาเลื่อยไว้ เราก็แค่เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็บิดนิดเดียวนะคะ บิด น่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เป็นสีขาวแบบนี้ แม่น้องวุ้นว่ามันคล้ายๆบักบกค่ะพี่น้อง คล้ายๆบักบกบ้านเฮาจ้ะหมากกระบกเอาน่ะรู้จักว่าพี่น้องหมากบกบักบกบ้านแม่น้องวุ้นเอิ้นบักบก แต่ว่า อันนั้นสิเอามาผ่า แต่นี่โตผ่า เสียบเข้าไป จึ๊บ แล้วบิดเบาๆค่ะ น่ะ อ่ะอันนี้เป็น ก็จะมันเต็ม ทำไมพี่น้อง เสียบเข้าไปพี่น้องบึ๊บ บิดนิดเดียวค่ะน่ะมันจะดังปั๊บเลยพี่น้องนี่ เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๊ะ มา อร่อยค่ะ มัน หอม ก็สิลองให้พี่น้องเบิ่งอีกจัก 2-3 หน่วยก็สิพอค่ะ ว่ามีอย่างหลายค่ะคือนี่ เมคคาเดเมียนะคะ สำหรับผู้ใดที่อยากลองนะคะน้องบาวาสเป็น FC หรือว่าเพื่อนๆนะคะอยากลองซื้อมาทานดูนะคะเข้าไปในแอปส้มหรือว่าแอปฟ้านะคะแล้วพิมพ์คำว่าเมคคาเดเมียมันก็จะขึ้นเต็มเลือกได้ค่ะพี่น้องจ๋าว่าเป็นว่าสิเป็นกระเทาะเปลือกแล้วหรือว่าท่านกระเทาะค่ะพี่น้อง อีกหน่วยนึงหน่วยใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ลูกสุดท้าย เดี๋ยวคลิปมันถึงยาว อับหยาบ อ๋ออันนี้คือบอกเนาะ ลูกสุดท้ายค่ะพี่น้องจ้ากว่าลา ใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยดีค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องจ้าเป็นของทานเล่นนะคะแต่ว่ามีประโยชน์ค่ะ อย่างเมื่อเหมือนพี่น้องจ้าแบบว่า มันอันใหญ่ มาค่ะบัดนี้ โอเคค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ว่ามีอย่างไรค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นได้เมคคาเดเมียค่ะพี่น้องจ๋ามาแนะนำกันแล้วกันนะคะเนาะเป็นเม็ดถั่วเม็ดธัญพืชนะคะ มีประโยชน์อยู่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ถั่วและธัญพืชเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้องจ๋าฉันผู้ใดอยากกินอยากลองอยากซิมกับลองเข้าไปสั่งมาทานได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้ออย่าลืมนะคะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมอะไรด้วยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในนาคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย